เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ เกษตรจังหวัดภูเก็ตเปิดพื้นที่สนับสนุนเป็นตลาดเกษตรปลอดสารพิษ วางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรส่งตรงถึงผู้บริโภค เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อเดือน นายสุบรรณ รักทอง เกษตรจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยถึงการเปิดตลาดเกษตรบริเวณสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตว่า สำนักงานเกษตรส่งเสริมการทำเกษตรแบบครบวงจรทางการผลิตและการจำหน่าย โดยจัดพื้นที่หน้าสำนักงานเกษตรด้วยเต็นท์สีเขียว เป็นพื้นที่ให้เกษตรกรในจังหวัดภูเก็ตนำพืชผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกเอง รวมถึงสินค้าแปรรูป ซึ่งหมายถึงอาหารทะเลจากชาวประมงพื้นบ้าน และรวมทั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่าง Smart Farmer หรือเกษตรรุ่นใหม่ นำสินค้ามาวางจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สำหรับพื้นที่ตลาดเกษตรแห่งนี้เป็นตลาดเกษตรปลอดสารพิษที่ใกล้กับบ้านพักของส่วนราชการหลายหน่วยงาน และมีความสะดวกในการเดินทางมาเลือกซื้อของประชาชน ทำให้เกษตรกรได้รับเงินโดยตรงจากผู้บริโภค ที่แต่ละเดือนมีรายได้รวมไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท โดยตลาดเกษตรหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตเปิดสัปดาห์ละ 3 วัน คือวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ซึ่งจุดเด่นคือผู้บริโภคได้เลือกซื้อผักปลอดสารพิษ 100% โดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตจะทำการสุ่มตรวจหาสารเคมีทุกสัปดาห์ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ คือเกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยจากเกษตรกรที่แท้จริง วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน